ผมยิงไม่ถนัดเลยนี่ทุกคนปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่ใน ช่องครัวหลังบ้านนะครับวันนี้ก็จะพามายิงปลาอีกครับวันนี้หลังจากห่างหายไปนานแล้วนะครับไม่ได้ออกมายิงปลา ไม่ได้ออกมาล่าเลยครับวันนี้ก็มีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับ ก็เลยออกมาล่านะครับมาถ่ายคลิปให้ ทุกคนได้ดูกันนะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามไปด้วยนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับตัวแรกขึ้นมาแล้วครับทุกคนปลาช่อนนะครับตอนนี้เจอปลาช่อนแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เจอปลาช่อนแล้วทุกคน ปลาช่อนนี่ครับขึ้นแล้วครับอยู่ตรงป่าบัวเดี๋ยวไปดูกัน อยู่นี่นะครับ ไอช่อนครับตัวนี้ ตัวไม่ค่อยใหญ่ ยิงดีไหมเนี่ย ทุกคน ไม่อยากยิงมันตัวเล็กอยู่ นี่มันออกมาอีกแล้วไอช่อนตัวนี้ เอาซะดีมั้งมึงเนี่ย กบกบกบครับเจอกบ ยิงไหมเนี่ยยิงไหมเนี่ย เจอกบ ทุกคนปลานิล เห็นไหม นี่นี่ปลานิลทัว จะยิงแล้วนะ โอ้โหลงแล้ว พลาดเลย ทุกคนเห็นปลานิลไหม นี่ครับปลานิลนะครับ นี่นี่นี่แต่จะยิงให้ดูนะครับจะยิงนะครับทุกคนปลานิลนะครับ ตัวสวยนะครับกะหัวเลย เรียบร้อย โอ้ ดิ้นไปไหนแล้วนะ เอา โดนอยู่ครับ ไม่รู้จะเจอเปล่ามันดิ้นลงไปข้างล่างนะทุกคน ดิ้นไปไหนเนาะทีเนี้ย โดนนะเมื่อกี้โดนนะ เดี๋ยวรอดูมันขึ้นนะ คนเจอไอช่อน บัง ทุกคนไอช่อน ผมยิงไม่ถนัดเลยนี่ทุกคนปลาช่อนตัวเบลอเลย โอ้โหไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าดิ มันไม่ถนัดเลยมันติดกิ่งไม้นะเมื่อกี้ รอดูว่าจะขึ้นไหม ทุกคน โดนครับทุกคนโอ้โหรอตั้งนานครับดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ตรงนี้ครับนี่ โดนเดี๋ยวแต่ไม่โดนไม่จังดิ้นอยู่ โดนแล้วครับตัวแรกยิงเข้าไปเมื่อกี้ครับโดนหัวครับเดี๋ยวลงไปดูเดี๋ยวลงไปดูผลงานข้างล่างกันครับทุกคน ไปเดี๋ยวพาเดี๋ยวผมพาลงไปงมดูข้างล่างครับแต่มันน่าจะอยู่ไม่ลึกครับอยู่ริมตลิ่งพอดีเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันครับทุกคน ไปดูกันครับ เดี๋ยวมาดูผลงานตัวเมื่อกี้ครับปลาช่อนนะครับโดนเต็มกระบาลนะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาดู นี่ครับผลงานครับ ไอช่อนครับเข้าหัว นี่เข้านี่เลย โอ้โห คนตัวนี้น่าจะมีโลกว่า ดูครับ ตัวโคตรใหญ่ นี่ ยังไงล่ะ ใหญ่มากครับตัวนี้ ผมว่าโลกว่าแหละตัวเนี้ย โลกว่าแน่นอน รออยู่นานครับกว่าจะขึ้น ตัวโคตรใหญ่ เอ๊ครับ เป็นไง ใหญ่ไหม ใหญ่มาก เข้ากลางกระบาลทะลุท้องเลยนี่ นี่เข้าหัวนะนี่